มาทำสาคูฟักทองกันนะคะทุกคน สาคูกวนค่ะ สาคูกวน ใส่กะทิ ตั้งน้ำให้เดือดใส่สาคูลงไปก็กวนให้สาคูสุก แล้วก็ใส่ฟักทอง ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ สูตรไม่ตายตัวจ้ะ ชอบรสไหนใส่ลงไปเลยจ้ะ เราก็กวนให้ฟักทองมันสุก ฟักทองสุกเราก็มาใส่ถ้วยไว้ นี่เดี๋ยวเวลาเราเอามากินก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องใส่ถ้วยใหญ่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เติมกะทิกันนะคะ เราจะราดกะทิ กะทิเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อย มันออกเค็มๆ ถ้าไม่เค็มมันจะไม่อร่อย อันนี้เติมแล้วค่ะ กำลังอร่อยเลย ง่ายมากค่ะ อันนี้กะทิเราเยอะนะคะ เราจะใส่ไปให้หมด เราจะไม่เก็บไว้ ตอนเรากวนเราก็ใส่ไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้เรามาโรยข้างหน้าอีก ใส่ให้มันไปเลย มันกะทิค่ะ มันกะทิ เราจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เนี่ยจ้ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้กะทิเหลือเราก็จะมาใส่ในหม้อเลยค่ะ เราก็ยังเหลืออยู่ก้นหม้อ ก็ได้แล้วนะคะ สาคูฟักทองค่ะ สาคูฟักทอง ลองทำดูนะคะ ก็จะอร่อยอยู่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ โคราชบ้านเองเด้อค่ะเด้อ